สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ กับการเฉลยข้อสอบ A-Level นะครับ อยู่ที่ปี หกห้า อยู่ ตอนนี้อยู่ที่เติมคำข้อ สาม แล้ว อ่ะใกล้จบแล้วครับพศนี้ <laughs> ไปดูกันเลยเนาะนะครับ ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าแก๊สอะเซทิลีนนะครับ ซี สอง เอส สอง สามารถนำมาใช้ในการบ่มผลไม้ให้สุกเร็วขึ้นได้ โดยเตรียมระหว่างฐานแก๊สนะครับแคลเซียมคาร์ไบด์เนาะตัวนี้คือแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ กับน้ำดังสมการนี้นะครับ ถ้าถ้าเขาทำจริงๆเขาจะค่อยๆหยดน้ำลงไปนะครับ เกษตรกรบ้านเราใช้กันเยอะฮะตัวนี้นะครับ จะช่วยในการทำให้ผลไม้สุกได้นะครับ หากการบ่มมะม่วงในภาชนะขนาด ห้า ลิตรนะครับ ต้องใช้อะเซทิลีนเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งสาม กรัมต่อลิตร จะต้องใช้ถ่านแก๊สอย่างน้อยกี่กรัมนะครับ เมื่อปฏิกิริยานี้นะครับ มีผลได้ร้อยละอยู่ที่ แปดสิบ อ่ะโอเค ข้อนี้ก็ จะว่ายากไหม ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่จะถามว่าง่ายไหมก็ไม่ง่าย เพราะข้อนี้ให้ปริมาณมาแบบอ้อมๆนะครับ ก็คือเขาบอกปริมาณของ อะเซทิลีนมาแล้วแหละนะครับ บอกปริมาณของ ซี สอง เอส สอง มา บอกผ่านความเข้มข้นฮะ อ่า ใช่ไหมครับ เขาบอกว่า อ่า ไออะเซทิลีนที่ใช้ฮะ ซี สอง เอส สอง เนี่ยครับ ศูนย์จุด หนึ่งสาม กรัม ต่อลิตร นั่นหมายความว่านะครับ ชาตัวนี้สารละลายเนี่ยฮะ สารละลายอะเซทิลีนเนี่ย หนึ่งลิตร มี ซี สอง เอส สอง อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสาม กรัม ถูกไหมฮะ อ่า พี่ตีความหมายเอานะ พี่ตีความหมายเอา แล้วเขาบอกว่าต้องการบ่มมะม่วงในภาชนะกี่ลิตรฮะ ห้าลิตร ใช่ไหม นั่นหมายความว่าดังนั้นถ้า ห้า ลิตร เขียนไม่สวยเลย ขอขยายได้ไหม ขยายนะ ขยายไม่เขียนสวยหน่อย <laughs> โอเค ดังนั้นถ้า ห้า ลิตร นะครับ อ่า ถ้าใช้ ห้า ลิตร ก็จะมี ซี สอง เอส สอง นะครับ แสดงว่าต้องมีอะเซทิลีนอยู่ ก็ ศูนย์จุดหนึ่งสาม คูณ ห้า กรัม โอเค พี่ติดไว้นะ แสดงว่าต้องเขาต้องการอะเซทิลีนเท่านี้ และจะต้องเตรียมจากแคลเซียมคาร์ไบด์เท่าไหร่ อ่า ทีนี้เราก็ไปดูสมการฮะ ไปดูสมการ อันนี้พี่ขออนุญาตย้ายไปทางฝั่ง ซ้ายมือนะฮะ โอเค จากสมการนะครับ เขาถามว่าจะต้องใช้ถ่านแก๊สเท่าไหร่ โอเค จากสมการ เราจะใช้กฎสัดส่วนคงที่นะครับ ปริมาณสารที่พอดีกันทำเป็นโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์ได้เลยนะครับ ตรงนี้มาจากกฎสัดส่วนคงที่ที่บอกว่าโมลของแคลเซียมคาร์ไบด์ หนึ่งโมล วิสมการยังไม่ดุลแต่พี่ดุลให้แล้วอะ จริงๆเขาบอกยังไม่ได้ดุลนะ แต่พี่ดุลให้แล้วนะครับ เติมสองหน้าน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวนี้หนึ่งโมลพอดีกับตัวนี้หนึ่งโมลใช่ไหมแสดงว่าสัดส่วนเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ หรือเราจำไปใช้เลยก็ได้นะครับ ปริมาณสารที่พอดีกันในสมการเคมีทำเป็นโมลหารด้วยสัมประสิทธิ์ฮะ ถ้าใครเขาถามว่ามาจากไหนบอกเลยมาจากกฎสัดส่วนคงที่นะครับ อ่ะ โอเค ปึ๊บ อ่านี่ไง นี่คือปริมาณที่พอดีกัน แต่ตรงนี้นะครับความสัมพันธ์แบบนี้จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ผลได้ร้อยละเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เขาบอกว่าผลได้ร้อยละเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้เราตีความหมายแบบนี้เอาดีกว่า นะครับผลได้ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เรามองว่าสารตั้งต้นเนี่ยไม่ได้ทำปฏิกิริยาทั้งหมดถูกไหม ในเมื่อมันเกิดปฏิกิริยาผลได้ร้อยละแค่แปดสิบก็เหมือนสารตั้งต้นมันทำไม่หมดอะ ร้อยละแปดสิบก็เหมือนหมายความว่าสารตั้งต้นทำได้แค่ เออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองดังนั้นนะครับอ่าถ้าผลได้ร้อยละ พี่จะมองแบบนี้เลยฮะ พี่ไปหาพี่ไม่หาได้จริงกับทฤษฎีนะเพราะพี่จะหาที่เดียวไปเลย นะครับถ้าผลได้ร้อยละ เท่ากับแปดสิบนั่นหมายความว่าสารตั้งต้นไม่ได้ทำปฏิกิริยาหนึ่งร้อยแต่ทำแค่แปดสิบนะครับ อ่าก็จะแสดงว่า ก็จะได้เป็นแปดสิบส่วนหนึ่งร้อยนะฮะ โอเคลักไก่ไปเลย คูณกับโมลของแคลเซียมคาร์ไบด์ครับ ส่วนหนึ่ง เท่ากับโมลของ ซี สอง เอส สอง อ่ะส่วนหนึ่งนั่นเองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เราแทนค่าไปนะครับจะใช้ถ่านแก๊สสิ่งน้อยกี่กรัม ก็ทำเป็นกรัมใช่ไหมโมลตรงนี้ก็ทำเป็น อ่ะพี่ใช้สีดำนะครับ ทำเป็นน้ำหนักของแคลเซียมคาร์ไบด์ หารด้วยมวลโมเลกุลนะอันนี้ต้องเป็นคูณสิ อ่ะ แทนที่จะใช้จะลบเอา ก็ได้กรัมของแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับหารด้วยมวลโมเลกุลแคลเซียมตัวหนึ่งสี่สิบคาร์บอนสิบสอง สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ได้หกสิบสี่เนาะ วิตัดกันได้นะเนี่ย เท่ากับ อ่ะได้อะเซทิลีนเมื่อกี้เราบอกมาละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม คูณห้า นะครับ หารด้วยหนึ่ง คูณกับมวลโมเลกุลของ อะเซทิลีน อ่ะมวลโมเลกุลอะเซทิลีน ก็สิบสอง สองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่าเป็นยี่สิบหกนะครับอุ้ยตัวเลขตัดกันสวยเลยแหละ ก็จะต้องใช้ถ่านแก๊สกี่กรัมเนาะโอเคขอคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะตรงนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สิบสาม กับยี่สิบหกตัดกันได้สอง โอเค อ่ะศูนย์ตัดศูนย์อ่ะตัดกันง่ายๆแบบนี้เลยอ่ะตรงนี้ตัดได้แปด โอเค โอเคได้ละ ก็จะได้กรัมของแคลเซียมคาร์ไบด์นะครับ กรัมของแคลเซียมคาร์ไบด์ ย้ายแปดไปคูณเนาะ อ่ะต้องเป็นแปดกับสิบสี่อ่ะแปดกับสิบย้ายไปคูณอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะเขียนทุกอย่างไว้ก่อนนะ คูณห้าคูณสอง เออหารสอง อ่ะสองตัดแปดได้สี่ฮะ สี่ห้ายี่สิบ สองร้อยคูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดังนั้นเอาแคลเซียมคาร์ไบด์มา สอง กรัมนั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็ตอบ สอง กรัมฮะ อ่า ไม่ยากนะครับ